วันอาทิตย์ดวงรายวันกับเช้าวันใหม่ วันนี้เครียดเรื่องงานเหรอ กังวลใจเรื่องอะไรอยู่คะ แต่วันนี้คนวันอาทิตย์มีเสน่ห์มากๆเลยนะ จะบอกให้ อ่ะ เบื่องานเล็กน้อยนะคะ มีความโลเลเกี่ยวกับการทำงานวันนี้ ใจหนึ่งอยากเดินทาง ใจหนึ่งอยากทำอะไรที่ท้าทายนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย พักผ่อนหย่อนใจมีความสุข ใส่ใจงานนิดนึงนะจ๊ะ มีความเกเรเรื่องงานเล็กน้อยนะคะ วันอาทิตย์ ถ้าใครตกงานมาก่อนหน้านี้ กำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ มาดูเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้ใช้จ่าย รายรับกับรายจ่ายเสมอตัว แต่ว่าช่วงนี้การเงินของคุณก็ได้มาจ่ายไป เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวารายรับ แต่ก็เป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ คนวันอาทิตย์ช่วงนี้รู้สึกไหมว่าตัวเองฟุ่มเฟือย ใช้เงินแบบไม่คิดนะ ตามใจฉันนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะ แต่อาจจะไม่มีเงินเก็บเนาะ จะหมดไปกับการลงทุนซื้ออนาคตนะคะ ในเรื่องของความรัก อุ้ยนะ ห่างกันไหมเนี่ย แฟนอยู่ใกล้ไหม หรือแฟนห่างไกลกันไปแล้ว แฟนไปทำงานหรือเปล่า หรือแฟนไปเที่ยวคะ พัก พับผ้าใส่กระเป๋านะ ในตำแหน่งความรัก ให้อิสระกันนะคะ หรือเพิกเฉยต่อความรู้สึก สนใจเรื่องอื่นมากกว่าคู่ครองหรือความรัก โฟกัสเรื่องงานเนาะ โอเคนะคะ ในเรื่องของคนมีคู่ก็ยังถือว่าราบรื่นอยู่ อาจจะมีห่างกันบ้างนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้กินเด็ก อ่า ได้แฟนเด็กค่ะ หรือแฟนทางไกลนะ อาจจะแก่กว่าหรืออ่อนกว่า แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันที่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นรักใหม่ค่ะ คนโสดนะ สำหรับเรื่องของโชคลาภมีบ้างเล็กน้อย สื่อนำโชคคือเด็กสัตว์เลี้ยงหรือว่าเซนคุณนะคะ สอง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ศูนย์ สีเสริมดวงวันนี้ขาวเขียว หรือเหลืองก็ได้นะคะ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะคะ ทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียง ทำบุญด้วยการถือศีลค่ะ สุขภาพระวังปวดต้นคอนะ ระวังเดินขาพลิกขาแพง หัวเข่าเริ่มมีปัญหา ระบบน้ำในร่างกาย ดื่มน้ำเยอะๆนะ ต้อง แต่ว่าคนวันอาทิตย์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลสุขภาพดีระดับหนึ่งเนาะ โอเคนะ ถือว่าวันนี้ไม่ประมาทเกี่ยวกับการเดินการเหินระวังอุบัติเหตุนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์โยกย้าย มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยน หรือว่าเดินทางไกลอยู่นะขอให้คนวันอาทิตย์วันนี้ราบรื่นอีกวันนะ สบายๆค่ะวันนี้ชิวๆนะ ไม่คิดมากไม่คิดเยอะค่ะ ก็แอบคิดอยู่นะ แต่ว่าพยายามพยายามทำใจเนาะโอเคค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ แอบเครียดอยู่นะ โชคดีนะคะ คนวันอาทิตย์ดวงเช้าวันใหม่นะ สอง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ศูนย์ค่ะ